หน่วยเพิ่นสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ กล้วยรุ่นนี้ค่ะ ทับทิมสีเขียวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เนี่ยพบช่องเชฟนี่ Channel เนาะค่ะเนาะ วันนี้พามาเลาะฮั้วเลาะสวนเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บ่ได้เลาะมาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พามาเลาะแตงยายก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะ หลังจากที่ปลูกในนาข้างล่าง น้ำท่วมกะตายหมดเนาะค่ะเนาะ ยายเพิ่นขึ้นมาปลูกข้างบน หม่องที่เฮาเคยปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ปลูกบ่โดนเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แตงยายเพิ่นก็เริ่มมีดอกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้แตงหลานเนาะค่ะเนาะ แตงข้างของยายเนาะค่ะ มีดอกแล้วนี่ค่ะ สิได้กินหน่วยแล้วทีนี้เนาะค่ะ ปลูกบ่โดนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสียดายเนาะค่ะเนาะ อันนี้แตงกวาเนาะค่ะเนาะ กำลังปลูกใหม่เนาะค่ะ เสียดายที่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เนี่ยกำลังจะเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝนตกมาน้ำก็ท่วมหน้าข้างล่างที่เฮาเคยปลูกฟักทองเนาะค่ะ น้ำก็แช่ค่ะ เพิ่นก็ตายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็พืชผักสวนครัวเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นใบกะเพรา หรือว่าผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โหระพาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอได้กิน พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บักฝรั่งหรือบ่บักสีดาของยายค่ะ ก็เริ่มมีหน่วยมีหยังดกแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังเริ่มมาสิมัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยก็เริ่มหลายแล้วเนาะ เนาะจ้ะเนาะ หลังจากเพิ่นผ่านแล้งมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มมีฝนตก เฮาก็ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ก็ทำให้เพิ่นค่ะ ติดลูกติดหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ติดลูกหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มมัด ยายเริ่มมัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้หลายแล้วเนาะค่ะ มัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นดกอยู่เนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็สิมัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกล้วยไข่ปลาตะบองของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ออกเครือออกลูกหลายรุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ยังอยู่ดีอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะเลาะเลาะไปชมสวนกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งบักนาวก่อนเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามะนาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นาวแป้นพิจิตรเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังแต่ออกลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เพิ่นแล้งแล้วก็หน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยหลายเลยค่ะ ค่ะ นี่ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยกำลังออกเนาะค่ะเนาะ ดกใส่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ เพิ่นติดหน่วยหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มะนาวของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ติดไปเรื่อยๆ หน่วยใหญ่ค่ะ อันนี้รุ่น อันนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ หนามหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มะนาวแป้นของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อู้ สูงๆ ก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะดกใส่ได้เนาะค่ะเนาะ มะนาวต้นนี้ค่ะ เป็นรุ่นๆ ไปเนาะค่ะเนาะ รุ่นน้อยก็มี รุ่นใหญ่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ ดกแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งหงเปาสือค่ะ กำลังแต่ดอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หงเปาสือของเฮาค่ะ กับปลูกปนไปกับฝรั่งกิมจูของเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือโซนหลังสวนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปย่างไปข้างหน้าก่อน นี่ค่ะ หลังสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะ ออกมาจากสวนที่เฮาปลูกผักแล้วก็สิมาเบิ่งค่ะ โซนกลางตรงนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็ยังขังอยู่ในสวนคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ บักหุ่งหรือว่าบักมะละกอของเฮาค่ะ ต้นเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเป็นลูกมีลูกว่าบ่ค่อยใหญ่ปานใด เพิ่นดกหลายเพิ่นถี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยหน่วยเพิ่นบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ หมากใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เลาะสวนกล้วยมาเรื่อยๆ ค่ะ กล้วยโซนหน้ายังบ่ทันได้ไปเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งโซนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำก็เต็มร่องเต็มหยังคือเก่าแหละเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ มาพ้อเพิ่นกำลังแต่ออกปลีอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปลีก็ใหญ่พอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ส่วนมากกล้วยฝั่งนี้เพิ่นก็สิถืกน้ำตลอดค่ะ เพิ่นสิบ่ค่อยโดนแล้งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยสมบูรณ์เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นบ่ค่อยมีปัญหา เพิ่นได้หดน้ำอยู่โดนอยู่เนาะค่ะเนาะ ก่อนน้ำสิเบิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แข็งแรงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หุ่งของเฮาค่ะ รอบสองนะคะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยก็บ่ใหญ่มากค่ะ ค่ะ บ่พอลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บักหุ่งก็ขายดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เพิ่นสิมักหน่วยน้อยๆ เนี่ยค่ะ บ่มักหน่วยใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หน่วยน้อยๆ กินง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นค่อยมักหน่วยใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ หน่วยน้อยๆ กำลังดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ คือหน้าสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่ง กล้วยสิว่าเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะค่ะ หลังจากบ่ได้เข้าสวนหลายวันเนาะค่ะเนาะหลายมื้อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นดีของเฮามีรวมเบิดทุกอย่างในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกไม้ก็กำลังแต่ดอกงามเนาะค่ะเนาะกำลังแต่ บานเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะดอกพุดเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะบักนาวต้นนี้ค่ะ ดกคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ลูกใหญ่แน่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวนกล้วยของเฮาแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ กล้วยเครือนี่ก็กำลัง เติบโตเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยของเฮาค่ะ ก็สายแล้วแต่ว่าบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ชื่นไปหมดนี่ยังต้นหมากรากไม้ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำก็ เพียงพอเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ กะสิดูหกๆแหน่จังหน่อยเพราะว่า วัชพืชเพิ่นก็ขึ้นดีเนาะค่ะเนาะพอมันซุ่มเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ กล้วยเครือนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลัง เอาปีออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หน่วยเพิ่นสีใหญ่เนาะค่ะเนาะกล้วยรุ่นนี้ค่ะ ส่วนมากหน่วยเพิ่นสีสมบูรณ์สีใหญ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้ำเพิ่นบ่ขาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็ทับทิมสีเขียวเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงค่ะรสชาติก็เหมือนกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นสี อร่อยเนาะค่ะเนาะหวาน หวานพอดีเนาะค่ะบ่ได้หวานเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะหวานพอดีค่ะ เหนียวเหนียวค่ะเพราะว่าเวลาเรากินเนาะค่ะเนาะสิบ่เละเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ทับทิมสีม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มหึมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นเครือเบิ่งหวีเพิ่นก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แฮง สมบูรณ์แฮงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะ ขึ้นไปอีกแล้วค่ะ บังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังแต่ออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นเพิ่นใหญ่ เครือเพิ่นก็สิใหญ่ค่ะ ปลีเพิ่นก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเพิ่นก็มีขังในร่องนะคะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมักจังซี่ละค่ะ กล้วยทับทิมเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สมบูรณ์แฮงเนาะค่ะเนาะ กะบ่ทันมี ถ้าบ่ทันออกปลีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่แฮงค่ะ เพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็กล้วยสองเครือของเฮานะคะ นู้นกล้วยหักมุกแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ กล้วยหักมุกของเฮาค่ะ เอาไปปิ้งนะคะ ไปย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รสชาติก็ดีเนาะค่ะเนาะ รสชาติก็แซ่บเนาะค่ะ หอมเนาะค่ะเนาะ เอาไปปิ้งเนาะค่ะเนาะ กล้วยหักมุกของเฮาค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พามาเลาะกล้วยนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็สิไปเอาน้องงัวออกไปกินหญ้าอยู่สวนห้วยเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ